อ่าสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดี เอฟ ซี แม่พลอยกันครับ มื้อนี้ ผู้ใด เอฟ ซี แม่แดงกันมาเบิ่งแม่แดงบัดนี้ครับบัดนี้ <laughs>
อืมมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งแม่แดงยกสะดุ้งครับปลาน้ำแดงครับพี่น้อง
ปลาน้ำแดงนะ ปลาน้ำแดงเด้อ
คือปลาไฟ นี่
สวัสดีจ้า
ครับนี่ครับ อ้าวมื้อนี้ครับมาเบิ่งมาลุ้นกับแม่แดงต่อ โดนนะเด้บ่ได้ออกคลิปนำ <laughs> บ่ค่อยได้ไป
คนแล้วไม่ได้ไป
มันบ่ค่อยมีฝนมีน้ำ อันนี้ก็อันขาสะดุ้งเหลาเองมันบ่ซุมนี่นะ
ไปเราเองแล้ว
นั่นแล้ว ครับแม่เพิ่นก็มายกได้สักพักหนึงนะครับได้หลายแล้วบ่แม่น่ะในหั่นน่ะ
ไปเพื่อ
อืม
อาจจะมาเหรอ
มายกได้สักพักแล้วจ้ะ เอาเอาปลายังถึกเอาปลายัง อ๋อ ปากกา ครับโอ้ปากกาตัวงามๆเนาะ
อืม
ใส่กำลังงามเลย นี่
อืมน้ำ
โอ้ เอาแม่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 ปลานิ่นโอปลาตะเพียนปลาตะเพียนตัวบักใหญ่ แม่ไข่พร้อมครับตัวนี้ เอาหมานแล้วบานนี้
โอ้ย
ปลาตะเพียนครับ
มาหาจะได้ เออ นะ
นั่น ตัวน้อยนะเอามันแน่
เอาอยู่
<laughs> โอ้มาบาดเผือตัวนี้
ค่ะ
นี่ตะเพียนตะเพียน ตัวใหญ่ครับ
มันอันบอนเดี๋ยวนี้นะ
อืมนี่ สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วหมานปลาใหญ่ละบาดนี้ นั่น เอา เป็นจังไดบาดนี้อยู่ได้เบิดมื้อบ่แนวนี้
เออ ละ
<laughs> นั่งพร้อมนั่งก็สำบายเถอะนั่ง
ละขนาด แนวซักแต่อย่างนั้นนี่ค่ะ
อืม
ไปแก้ยับมืออยู่อันนี้นะเดี๋ยวขึ้นมาเทิงสิ
อ๋อ
ตั้มเอ็ดวงอยู่พี่
มัดใหม่เฮ็ดใหม่บ่เย็บใหม่
อืม มาเทิงไปเลย
อืม มันต่ำโพดบ่
มันต่ำ
อืม
ที่เราหมด
โอ้นั่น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 
ปืนปืนยุกกันเลยเอา
นั่นนั่นนั่นปลาข้าวซอยปลาข้าวซอยตัวหนึ่ง ปลาหัวแข็งนะ
เป็นแม่นเลย
แว่นบ่ปลาหยัง
ปลาหน้ามอง
ปลานามอง
ปลาหน้ามอง
อ๋อ มันกระโตคือกันเลย <laughs>
อืม
อ๋อปลากาหน่อยตัวหนึ่ง โอ้ได้เก็บไปเรื่อยอยู่ล่ะ
อืม
โอ้คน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 เอาอะไรลงมาอะไรลงมา
โอ้ เสียง นี่เรื่องปุ๋ยนี่ก็เราเอามาปุ๋ยนี่ให้เดี๋ยวหาจะเรื่องปุ๋ย โอ้ยเราจะเป็นหา
เอาเลยอันปลาตะเพียนโอ้ไปไข่มันบ่ได้เนาะ
อืมไม่ไข่
อ้วนแท้ๆ นี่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 ตัวหนึงอยู่นี่
ปลาทั้งเยอะ
นี่นี่อย่าเฝ้าไหมล่ะ
ฮะโอ๊ย
นั่นนั่นนั่นอยู่แจนั่น
ไม่เห็น
นี่
มีก้อนแล้วเหรอมีหมานแล้วเลยบอกโอ้ย
อันเด มาอยู่ <laughs> ปากกา
เดี๋ยว โอ้ยยามมาเกี่ยวพ่อในไหลมันหมานบ่ แล้วไปมาเก่า มันหมาน แล้ว เรื่อง
เออถือกมองเออปลารดปลารดปลารดตัวใหญ่
ไม่ขาด
ปลารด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 
อืม
ปลารดปลารด มันแห้งรุดง่ายเลยปลารดนี่ โอ้ของดีขนาด
โอ้มองเหลือพันเร็วๆคนนี้
โอ้
อันเพื่อนได้จับได้พันนั่น
โอ้
ธรรมดาก็
รุดง่ายบ่หัน เหมือนจะรุดออกรถบ่หัน อืม
เราจะลงไปเกาะน้ำเก่า ปลามันยังว่า
เจ้านี่เอามองคาดไว้อย่างทีเนี้ย ถ้ายกปลาป่ามันก็หลุดไหลมาสมมติแล้วเนาะ
เหลือมันไปหาด
อ่านี่ละ ปลาก็ได้ แบตสิเบิดแล้วครับนี่ครับนี่เบิ่งปลาซ้ำนี่ละ
อ่าฮะ
<laughs> แบตสิเบิดแล้ว ปลาตะเพียนแม่ไข่ตัวหนึ่ง ตัวบักใหญ่ นะนี่นี่ โอ้ ข้าวเดียวได้เลยเนี่ย
อืม ปลามันสะดุ้งสะดุ้งมาเกาะมันคัก